สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ผู้เข้ามาติดตามฮานอย สู่คู่สู่คน โชคดีว่าเมื่อวานนี่ ดวงมีผู้ใดดวงดีแน่นอนเมื่อวานนี่ ฮานอยบ่เต็มที่ปานใดพี่น้อง ได้สามน้อยอยู่ ได้สามหลุดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสามหลุด พอได้เบิ่งกันอยู่ อันบ่ปานใด แต่ว่าก็คันเข้าหน่อยๆ จังมื้อวาน มื้อนี้เต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ แต่เก่าเป็นจั่งซั้น คันหน่อยแล้วก็หลายโลด หลายๆ ไปแล้วมาหน่อยก็หลายอีกโลด มื้อวานนี่ มื้อวานได้สาม มื้อนี้ต้องได้หก ได้เจ็ดพุ้นล่ะพี่น้อง เกินสอง อย่างละสองเด้ง สองเด้ง ไม่แตกนำบุเนาะ เบิ่งไปเด้อพี่น้อง สังเกตไป อย่าทิ้งกันไป เบิ่งนำกัน เอิ้นกันมาเบิ่งหลายๆ พี่น้อง พอได้คะแนนนำเพิ่นแหน่ บ่ทันมีรายได้หยังดีพี่น้องเอ้ย เว้าตรงๆ สู่ฟังโลด แต่ว่าทิ้งพี่ทิ้งน้องบ่ได้ มีผู้ติดตามอยู่ คันบ่มีจักคนซะเลยนั่นสิหยุดทันทีโลด คันขาดคนเบิ่งคนติดตาม คันผู้ใดติดตามอยู่ก็เป็นขาประจำกันอยู่ก็คอมเมนต์มาให้เห็นแหน่พี่น้อง ให้มีกำลังใจนะ ว่ามีผู้ติดตามนะ พอได้มีกำลังใจ คันบ่นั่นก็มันน้อยใจพี่น้องเนาะ น้อยเนื้อต่ำใจเด้ บ่มีผู้ใดเบิ่งผู้ใดนั่นอะไรก็ได้ เอา ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 18 ก็เบิ่งวันที่ 17 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ 17 ธันวา 2567 มื้อวานนี่พี่น้องมาจังใดไปจังใด เฉพาะกิจเคยเก่งบ่เก่งมื้อวานนี่พี่น้อง หลุดไป กาชาดวิ่ง 41 เด่น 4 รอง 1 ก็ได้ 1 พี่น้อง ได้เข้า 1 อยู่ ได้รูด 15 พี่น้อง ต่อมาพิเศษเด่น 8 รอง 0 เข้าตัวเด่นอยู่พี่น้อง 88 88 เฮาก็ผ่านไปได้เนาะพี่น้องเนาะ 88 ก็ยังผ่านได้อยู่ มาปกติ เด่น 6 รอง 5 ก็เข้าตัวเด่นพี่น้อง ได้รูด 62 VIP หลุดไปพี่น้อง บาดนี้ก็ถ้ามาเบิ่งของวันที่ 18 กันเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ หรือช่องของปู่ขุนนั่นล่ะ ชื่อช่องกะตาขุนพารวยพี่น้องจำเอา ผู้เขามาใหม่ ผู้เขามาเก่าแล้วก็บอกกันไปบอกหมู่บอกพวกมาเบิง ของฮานอย มีฮานอยมี ลาว พัฒนามี ลาวประตูชัยมีลาวสามัคคี มีไทย 3-4 รายการพี่น้องบางเที่ยก็สิว่างๆก็หาแนวมาเสริมได้อยู่ดอกพี่น้อง มันไทยมันยังก็ได้เพราะว่ามัน สิเสริม หลายรายการหาเที่ยบ่มีเวลาติดตามเขาเจ้าเนาะ ฮานอย ฮานอย ฮานอยก็จับคู่ เฉพาะกิจจับคู่พี่น้อง จับคู่ 01 01 16 90 วิ่ง 90วิ่ง 90วิ่ง วิ่ง90กลม90ร่อง16ร่อง01คู่วิ่ง เด่นเก่า ร่อง0กาชาด กาชาด จับคู่ 08 12 61 วิ่ง 61 วิ่ง 61 กลม 61 รอง 12 รอง 08 คู่วิ่ง เด่น 1 รอง 6 ไปไกลโพดบ่พี่น้อง พิเศษ พิเศษ จับคู่ จับคู่ 78 78 28 94 วิ่ง วิ่ง 94 วิ่ง 94 กลม 94 รอง 28 รอง 78 ปกติ ปกติ จับคู่ ปกติจับคู่ 69 69 34 34 36 วิ่ง 36 วิ่ง วิ่ง 36 กลม 36 รอง 34 รอง 69 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 VIP จับคู่ 54 54 15 01 เวิ่ง 01 วิ่ง 01 กลม 01 รอง 15 รอง 54 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 0 กลุ่ม 66 93 49 82 238 แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง 4 โมงครึ่ง เอาไปหารวยรายวันกันพี่น้อง เก็บมื้อละเล็กละน้อย ได้มื้อละเล็กละน้อย ได้คู่มื้อ ปีหนึ่งก็ได้เยอะแล้วพี่น้อง ตามไปสุดปีหนึ่งก็เต็มกระปุกพุ้นละพี่น้อง หยอดกระปุกไว้กำไรหน่อยๆ หลังจากซื้อปลาทู ซื้อหมู ซื้อไก่ อาหารยามมื้อแลงแล้ว ให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วก็หยอดกระปุกไว้พี่น้อง ฮานอยวันที่ 18 ธันวา 2567 เฉพาะกิจก็จับคู่ 01 16 90 วิ่ง 90 กลม 90 รอง 01 รอง 16 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 กาชาด 08 12 61 วิ่ง 61 กลม 61 รอง 08 รอง 12 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 6 พิเศษ 78 28 94 วิ่ง 94 กลม 94 รอง 78 รอง 28 คู่วิ่ง ลืมกลมคู่วิ่งพี่น้องเอ้ย คู่วิ่ง พิเศษ คู่วิ่งกะเด่น 9 รอง 4 ปกติ 96 34 36 วิ่ง 36 กลม 36 รอง 69 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 3 VIP 54 15 01 วิ่ง 01 กลม 01 รอง 54 รอง 15 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 0 เอาพี่น้องไผเข้ามาแล้วกะให้มีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อ โชคๆ มันๆ กัน เฮงๆ ปังๆ กัน เฮงๆ รวยๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันใหม่กับมื้ออื่นพุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ชุดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี